จะดีแค่ไหนถ้าได้เรียนใกล้บ้าน โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล ตั้งอยู่ณถนนนาเชือกพยัคฆภูมิพิสัย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พศ 2515 มีตัวอักษรย่อคือ นพ.สัญลักษณ์สถานศึกษาเป็นรูปจั่ว ทุ่งนา และเชือก มีสีม่วงเหลืองเป็นสีประจำโรงเรียน ภายใต้ปรัชญา วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้ควบคู่คุณธรรม และมีคติพจน์ประจำโรงเรียน คือ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อันนำมาซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ และความโดดเด่นมาโดยตลอด โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้การนำของนายสมคิดสิทธิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย รวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ ความสามารถที่มุ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน พัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีทักษะเจตคติที่ดีต่อการดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข มีหลักสูตรการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมการฝึกปฏิบัติจากสถานการณ์จริง การเรียนรู้จากการลงมือทำ สู่การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ยังมีอาคารเรียน ห้องเรียนภาษา ห้องฝึกปฏิบัติการที่พร้อมต่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีอุปกรณ์การเรียนรู้ที่ครบครันทันสมัย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี อยู่ในสังคมที่มีคุณภาพ รวมถึงมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่มีความหลากหลาย เน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเข้มข้น อีกทั้งยังส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการใช้ภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี โดยนักเรียนได้เรียนรู้กับครูเจ้าของภาษา เพื่อให้นักเรียนเกิดการสื่อสารที่ดีมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการพัฒนานักเรียน จึงทำให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะ อันนำมาซึ่งความสำเร็จสู่เส้นทางที่มุ่งหวังไว้ ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในแผนการเรียนดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และห้องเรียนทั่วไป และในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ในห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนศิลป์ทั่วไป และห้องเรียนศิลป์ดนตรี นอกจากนี้ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ยังเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ในประเภทรอบความสามารถพิเศษอีกด้วย เราพร้อมที่จะดูแลและพัฒนาบุตรหลานของท่าน ประดุจหลานของเราอย่างเต็มความสามารถ และพร้อมที่จะส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีใฝ่เรียนรู้ ควบคู่คุณธรรมนำสู่ความสำเร็จ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้ควบคู่คุณธรรม ทุกโอกาสทุกความสำเร็จเกิดขึ้นได้ที่นี่ นาเชือกพิทยาสรรค์